นี่ทุกคนเนาะตอนนี้เราก็ลองกล้องใหม่นะครับพี่น้อง กล้องใหม่ลองกล้องใหม่ทุกคน
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าโหลดแอปมาด้วยนะครับดี
ครับ
เจ Mimo นะครับ
ขอต้องโหลดแอป เผื่อเผื่อ
เป็นการดึงรูปเข้ากล้องครับใช่
โปรโมทอ๋อ
ส่วน GoPro ที่เป็นแอปคลิกนะครับ
ครับ
ทำงานคล้ายกันเลย
นี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็คือแกะแล้วนะ
รีวิว รีวิวกันเลยไหม
อ๋อ ไม้ยาวมาก
จะเป็น ไว้หนีบกับตัวกล่องมันเป็นสายชาร์จไทซี
เอ้ทุกคนวันนี้ว่ายังน้องจะน้องจัน
มื้อนี้เอาสิมาซื้อของขวัญเนาะพี่น้องวันเกิดให้กับตัวเองเนาะทุกคน้เนาะ
โอ เป็นยังคือว่ามาซื้อของขวัญ
ก็คือแบบว่า มีสองจิตสองใจพี่น้อง
อื
อยากไล่โทรศัพท์ใหม่ก็อยากไล่กล้องก็อยากไล่เนาะทุกคนเนาะ
ม ครับผม
แต่ว่าสิไปเบิ่งนำกันว่าน้องจันสิตัดสินใจเลือกกล้องหรือเลือกโทรศัพท์เนาะทุกคนเนาะ
เป็นยังคือว่าอยากได้กล่องอยากได้โทรศัพท์มันเป็นโทรศัพท์มันบอ
ก็คือ
ดีบอหรือว่าจะได้โทรศัพท์จะเป็นยัง
โทรศัพท์น้องจัน
พังบ่
มันพังพี่น้องเอาไปซ่อมมาเพิ่งกำลังเอาไปซ่อมมาเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ทุกคน เมืองในเมืองในเมืองในโทรศัพท์รุ่นใดรุ่นไหนพี่น้อง เป็นยังคือว่าพังไว้แท้โอ้ใส่มาจะปีแล้วนี่
โอ้หาปีแล้วเด้พี่น้อง้
เครื่องนี้โอ หาปีแล้วปาทุกคน
แม่ นี่พี่น้องก็คือแบบ
ใส่มาหาปี
ใส่มาคุมขนาด
นี่ว่าเครื่องที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งฮะ
แม่นเครื่องนี้แหล้วทุกคนบ่ต้องสงสัยว่าเอาหยังถ่ายเนาะ
ปาพี่น้อง โอเคครับ
นี่เด้อทุกคนเด้อ
คือว่าเป็นที่มาซื้อกล่องใหม่เนาะทุกคนเพื่อ
แม่น
โอ้วันลงคลิปนี่แม่นเป็นจะไดโทรศัพท์พัง
โทรศัพท์ แม่เพิ่งเอาไปซ่อมมาพี่น้อง
ครับ แต่กระส่องวันนี้มีปัญหาจักหน่อยทุกคนเลยก็เลยว่า
แม่นแม่น
รอรอเวลาจักหน่อยเนาะไปมื้อนี้สิพาน้องจันมาเลาะเมืองสิ่งของทุกคนเลย
ไปทุกคน ไปเบิ่งนำกันเด้อ
นี่ทุกคนเนาะวันนี้พาน้องจันมา ลองกล้องใหม่ทุกคน
แม่น
เป็นจะได้ขึ้นไปอย่างไรกล้องใหม่
แต่ว่า ภาพมันดีอะนะพี่น้องเนาะ
โอ้ แต่ก็ปกติถือ
ถ่ายคลิปสะดวกสบาย
ถือโทรศัพท์มันใหญ่แม่นบ่
แม่น
นี่ทุกคน ราคาตอนไหนเนาะบัดนี้น้องจันอยากได้ทุกคนเลย
ราคาเท่าไหร่เนาะพี่น้อง
เอาเบิ่งราคาก่อนเอาเบิ่งราคาก่อน นี่ทุกคน
ราคาเท่าไหร่
นี่ หมื่นสี่ หมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะครับวันนี้
เหลืออีกร้อยหนึ่งก็หมื่นสี่
แม่นหมื่นสี่เนาะ นี่
อ๋อพี่น้อง
จะมี อันนี้จะมีอะไรบ้างครับเป็นของแถม ของแถมเรา
ของแถมจะมีมาตามในเซ็ตเลยครับลูกค้าจะมีตัวเคส
ครับ อ๋อ ครับเคส
เป็นตัวนี้ตัวไม้เซลฟี่
อืม ครับ
แบตเตอรี่ hub ชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มเป็นสามก้อน
ครับ ครับผม
สายชาร์จ
ประกันกี่ปีครับ
ประกันหนึ่งปีครับลูกค้าสามารถบวกซื้อประกันเพิ่มได้จากหนึ่งปีเป็นสามปีราคาจะคิดจากตัวกล้อง
อ๋อครับผม ครับ
ซึ่งวันนี้มันลดอยู่ราคาประกันก็จะถูกลงอีกครับ
อืม ถ้าถ้าแบตตัวเนี้ยอ่าถ้าถ้าไม้ตัวเนี้ยมันเป็นไม้ไม้แบตเตอรี่
กล้องบุก
ตัวนี้ต้องใช่ครับเป็นแบตเตอรี่ตัวนี้ลูกค้าต้องซื้อแยก
ใช่ไหมครับ อ๋อ สั่ง ประมาณกี่บาทครับ
สามพันสองร้อยเก้าสิบบาท
โอ้สามพันสองร้อย
ตัวนี้ต้องสั่งครับเป็น pre-order
อ๋อครับ ถือว่ายังไงเนาะน้องการตัดสินใจแล้วใช่ไหม
ตัดสินใจแล้วนะพี่น้องก็คืออยากได้เนาะ
เดี๋ยวไหนไหนลองเราวิดีโอที่เราถ่ายเมื่อกี้
ในวิดีโอที่เราถ่าย
ไม่ไม่ของน้องกันเมื่อกี้ นี่ทุกคนใช่ปะ
นี่ภาพสวย
การนี้เลยโอ้ใจว่าไรพี่น้องอยากได้ นี่ทุกคนเนาะ คือว่า คือโทรศัพท์มันมันหนักใช่ไหม
มันพกพาไม่สะดวกเนาะแบบนี้มันพกพาสะดวกดี
ปกติ สะดวกเนาะ อยาก Action ห้า Pro ครับทุกคน
อืม
ยังไงครับพี่น้อง Memory Card นะครับผม อันนี้ สองห้าหกเป็นพันนะครับ
ประกันนะครับถ้าลูกค้าซื้อเพิ่มตัวนี้เขาจะมีประกันให้หนึ่งปีแต่ถ้าลูกค้าซื้อเพิ่ม
อ๋อมีประกัน
ใช่ ลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อเพิ่มตอนนี้มันจะคิดจากราคาที่ลดลงราคาประกันก็จะถูกลงไปอีกแต่ปกติราคามันจะพันหน่อยๆ
ครับ อ๋อ
ลูกค้าจ่ายแค่เก้าร้อยสี่บาทประกันเพิ่มไปสามปีใช่
ประกันใช่ไหม อ๋อ
เพิ่มจากหนึ่งปีเป็น
อ๋อ
ประกันนี่มันมันแบบ
สามปี คุ้มครองเกี่ยวกับระบบซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์ครับยกเว้นตกน้ำตกกระแทก
เฉพาะ อืมครับ
ของของตัวนี้เลย
คือถ้ามีปัญหาในตัวเครื่องนะประกันใช้ได้เนาะ
ของ ใช่ ใช่ครับเกี่ยวกับระบบซอฟต์แวร์เฟิร์มแวร์เปิดไม่ติดภาพเป็นเส้นอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับผม
ความคุ้มครองตามนี้เลยครับลูกค้าจะได้ฟรีค่าแรงค่าอะไรส่งซ่อมฟรีสามปีใช่ไม่ต้องเสียค่าแรงค่าอะไรภายในหกเดือนตามระยะลดหย่อนกันลงมาถ้าเกิดภายในหกเดือนสินค้ามีปัญหาเขาก็จะคืนให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อันนี้คุ้มครองสี่กรณีไฟไหม้เนาะ
ใช่กรณีแบบฉุกเฉินไฟฟ้าลัดวงจรอะไรพวกเนี้ยครับ
ฟ้าผ่า
อืม
ไฟกระชาก
นี่มีประกันด้วยนะครับ เอาแค่นั้นนะครับประกันปีหนึ่งก็พอแล้ว เพราะว่าปกติมันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
เพราะว่าเราดูแลดี
ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> เราซื้อไปต้องดูแลให้ดี
นี่ทุกคน
<laughs> อ่าทุกคนเนาะ
แต่ว่าที่ที่แนะนำเพิ่มเพราะว่ามันสามารถซื้อได้เฉพาะวันวันแรกที่ซื้อสินค้าไม่ไม่สามารถซื้อย้อนหลังได้ครับ
ครับ อ๋อมัน ปกติถ้าถ้า ถ้าซื้อปกติอะที่แบบสามารถแบบเหมือนเราซื้อไปแล้วอย่างเงี้ยมันราคาประมาณเท่าไหร่
คือ
ราคาประกันนะครับราคาประกันที่
ราคาปกติ
แต่แต่ก่อนมันถ้าเป็นราคากล้องมันอยู่ที่หมื่นหกเก้าร้อยราคาประกันมันก็จะอยู่ที่หนึ่งพัน
ข้างนอก ครับ
เก้าสิบเก้าบาท
อืม
ใช่ เอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่บาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่เนาะถ้า ถ้าซื้อแบบเหมือนเราไม่ไม่ซื้อประกันแล้วเรามาซื้อที่หลังใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับซื้อได้เฉพาะวันที่ซื้อกล่อง
อ๋อก็ไม่ได้ อ๋อ เอาแค่นั้นนะครับพี่เอาแค่ปีหนึ่งก็ได้
แล้วก็ memory ลูกค้ารับไปด้วยไหมครับใช้อันเดิมเนาะ
มีแล้วครับ memory มีมีราคายังไงครับ
ราคาถ้ามันตาม rate นะครับลูกค้าจะมีร้อยยี่สิบแปดสองห้าหกห้าหนึ่งสอง
อ๋อ อันนี้คือใช้กับกล้อง
ใช่เป็นไมโคร
อ๋อหนึ่งสองแปด
ใช้กับ Action ใช่ถ้าหนึ่งสองแปดตอนนี้ก็มีโปรอยู่ลดเหลือหกร้อยห้าสิบบาท
อืม
ห้าสองห้าหกก็ลดเหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าหนึ่งสองก็ลดเหลือสองพันหกร้อยห้าสิบ
อย่างครับเดี๋ยวผมมีมีมสองสองอันเลย นี่ทุกคน
นี่ลูกค้าชำระเป็นแบบไหนครับ
อ่าโอนครับ
จ่าย
สแกนจ่าย
ได้
เดี๋ยวรบกวนลูกค้าเรา add มาด้วยนะครับดี
ครับ
เจ Mimo นะครับ
อ๋อต้องโหลดแอป เผื่อเผื่อ
เป็นการดึงรูปเข้ากล้องครับใช่
ข้อมูลอ๋อ
ส่วน GoPro ที่เป็นแอปคลิกนะครับ
ครับ
ทำงานคล้ายกันเลย
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือแกะแล้วนะ
อีเมล เอออีเมลกว่าเดิมไหม
มันจะเป็นไม้เซฟตี้
อ๋อไม้ยาวมาก
จะเป็น ไว้หนีบกับตัวกล่องครับมันเป็นสายชาร์จไอซี นี่จะเป็นฮับแบบสามก้อน
อันนี้คืออะไรพี่ แบตเหรอ
ใช่ครับสามารถชาร์จพร้อมกันได้ทีละสามก้อนเลยใช่แล้วก็เวลานั้นลูกค้าถอดมาใส่ตัวเครื่อง
อ๋อ
มันเป็นฮับชาร์จให้ด้วย
ที่รหัสไหนบ้าง รหัสตัวตัวคืออะไร
จำไม่จำจำอะไร
อืม
สวยงามมาก
จะเป็นสกรูไว้หมุนใส่กับตัวเคสให้ ก็จะแถมให้สองชุดเพราะชุดเขาจะแถมที่ติดหมวกกันน็อกให้ด้วยชุดหนึ่ง เพราะที่ติดหมวกกันน็อกเราใส่แล้วใส่เลยอันนี้จะแกะไม่ได้
อืม
เราเลยแถมแยกให้อันนี้เป็นเซ็ตตัวนี้อันนี้เป็นเซ็ตใส่กับตัวนี้ วันนี้ลูกค้าเอาเมมมาด้วยไหมครับ
ไม่ได้เอามาครับ
ไม่ได้เอามาใช่ไหม
แต่มันมีความจำใช่ไหม
ใช่ตรงนี้มีความจำเป็นตัวอยู่เดี๋ยวลูกค้าไปใส่ทีหลังก็ได้
ครับได้ครับ แบตมันกี่พันครับกี่พันมิลลิแอม
พันเก้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ
แล้วก็เวลานี้ลูกค้าเลือด
ครับ
ปุ๊บใส่ memory จะใส่หน้าข้างนะครับ
อืมครับ
อันนี้ก็ดูตรงนี้แล้วก็ดัน อันนี้ห้ามดึงทิ้งนะครับตรงนี้ไว้ดึงไป
อืม
แล้วก็เวลาปิดก็ดันให้สุดห้ามไม่เห็นสีแดง
กินกันไหม นี่ทุกคนเนาะนี่คือท้ายจากกล้องไม้พี่น้องครับ
แม่นทุกคนเป็นจังไรภาพ
เป็นจะไรภาพเสียงพี่น้องสัตว์เจ้าอยู่บอครับผม นี่ครับพี่น้องเนาะยูทูบเบอร์อะสีประมาณนี้นะครับพี่น้องเลย
แม่น
อุปกรณ์การทำมาหากินเนาะกับซีมีประมาณนี้เปิดไป หมื่นสี่ทุกคน
หมื่นสี่พี่น้อง
วันที่ให้น้องให้น้องอ่าน้องจันเดียงไอติมพี่น้อง
ไปว่าทุกคน
ไปปะ พี่น้องปิดร้านแล้วปะ
เขาปิดร้านแล้วมั้ง
ไปถามถามมันก่อนว่าปิดปิดร้านหรือยัง นี่ทุกคน
ร้านปิดยังคะ
ปิดปิดร้านแล้วเหรอครับ
ปิดสามทุ่ม
ปิดสามทุ่มเนาะโอเคไป เดี๋ยว
ไปกินไอติมเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวไอติมเข้าไป นี่ทุกคน ลองกล้องใหม่นะครับพี่น้องให้น้องจันเลย
ลองสลองกล้องใหม่ทุกคน <laughs> สลองกล้องใหม่เนาะ
ไป ไปนั่งมุมเผือกมุมฟังนะ
ตรงไหนนี่ปะ
ตัวกลางอะไรมันพระพระเอกเลย ตัวนี้ปะเอาตัวนี้ก็ได้ นี่ กู ไอติมน้องจันจักบาทครับ นี่ทุกคนโอ้โหน่ากินมาก
อ้าวพี่น้อง ไอศครีม เป็นอะไรพี่น้องกล้องไหมรู้สึกว่าภาพ
งามปะครับ
ภาพสัตว์ดีแล้วทุกคน นี่กล้องใหม่นะคะทุกคน
กินในนี้ครับพี่น้องเอ๋ยแบบนี้ มันถ้าสั่งยังมาเหมือนนะเอาแบบมือนั้นก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวกินตัว กินมือนั้นนะกินนั้น
นี่ดิ นี่แบบนี้
แบบแบบจัดเลยเอาแบบมือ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 นั้นก็ได้
เมนูเยอะมากพี่น้อง
นี่ทุกคนได้ไอติมแล้วครับ
นี่
กินยังเลยครับพี่น้องวัน ปกติน้องกันก็ไม่ได้ค่อยบ้างครับพี่น้อง
ช่วงนี้ก็คือเฮ็ดงานพี่น้องเฮ็ดงานคือเก่า
นี่เอาเอาแบบนี้ก็ได้ เอาแบบไหนอ่ะอ่ะ
ไปเอา
ช็อกโกแลตป่ะ
เราสิเอาแบบนี้ก็ได้
พอดีดาวะ เออกินแบบนี้นะช็อกโกแลตกินลายเป็นซิวขึ้น
กินแบบนี้
บอกครับ
จะเอาแบบไหน
เดี๋ยว
Golden Sunday Golden Sunday
ปกติบริเขามากเลยครับพี่น้อง ปกติ กินแต่ไอติมร้านนอกนะอันนี้มันกินอยู่ในครับ
ภาพบรรยากาศ
คนกันนี้วะทุกคนเหลือแต่สองพี่น้องนี่
เดี๋ยวแต่เราสองคนพี่น้อง
นี่เบาโตไปไล่เติมน้องน้องจันครับเป็นจะได้เบาโตไปบ่
โอ้พี่น้องเบิดเนื้อเบิดตัวเลยทุ่มเทใส่กล่องเพื่อคุณภาพของ
โอ้ ครับ
ของคลิปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อคุณภาพ
ฝากติดตามไปเด้อครับพี่น้อง
ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อทุกคนเด้อ
นี่ทุกคน เดี๋ยวพนักงานมันมาเนาะ
จะเอาแบบนี้เนาะ
อืม เดี๋ยวรอพนักงานมาครับพี่น้อง โอ้เป็นแล้วครับพี่น้องกล้องไหม
มันซื้อว่ารอขึ้นเนาะ
รอกันบอบอนุหนาไซส์ขึ้นบอ
<laughs>
ปกติก็ถ่ายใส่โทรศัพท์ครับพี่น้องครับมันก็เลยแบบ มันใหญ่เนาะปกตินะ มนุษย์กระทายแบบนี้นะครับแต่ว่าน้องน้องจันกระทายแบบนี้เดี๋ยวมีมีเงินก่อนมนุษย์กระจิจัดด้วยกัน ให้น้องเอาก่อนเนาะเพราะว่าเป็น
เพราะว่า
เป็นผู้สาวพี่น้อง
โทรศัพท์เราบ่ค่อยบ่ค่อยดีเนาะทุกคนก็เลยว่าจัดกล่องก่อน
แมน นี่ทุกคน ตาเบิ้งความแตกต่างครับพี่น้องมาโทรศัพท์กับ
นี่ค่ะ
ไหนอะ
เอาแบบนี้หนึ่งแล้วก็แบบนี้หนึ่ง
ได้ ขออนุญาตเก็บเมนูนะคะ ของคุณลูกค้าจะมีเป็น Golden Sundae หนึ่งที่นะคะ แล้วก็มีอ่า
ค่ะ
Cloudy Rocky Fancy หนึ่ง
นี่ครับ
ค่ะ
สาวขายไอศกรีมนะครับผม นี่ สาวสาว
มีน้ำให้ด้วยนะคะทุกคนนี่เสิร์ฟน้ำด้วย
ดื่มน้ำไปก่อนพี่น้อง ให้น้องให้น้องจันเลี้ยงไอติมครับพี่น้องมานี่
สลองกล่องไม้พี่น้อง
เมียนสลองกล่องไม้มันก็ต้องว่าเลี้ยงไอติมนะเพื่อเป็นสิริมงคลพี่น้อง
สิริมงคล
พอง่ายพอง่ายกับว่ามันนี้มาอันนั้นเด้
ของกล้องใหม่เนาะ
ของคนมันเกิดตัวเองได้นี่
โอ้ของขวัญวันเกิดแม่นแล้วทุกคน ของขวัญวันเกิดน้องจันพี่น้องสลอง
แม่นพอง่ายกับของคนมันเกิดตัวเอง
แม่นจัดกล้องเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดนะคะพี่น้อง
น้อง น้องจันเลี้ยงแต่ว่าบนุสิจ่ายให้พี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็น เป็นอ่าเลี้ยงเลี้ยงทรงเลี้ยงทรงเลย
สลับกัน <laughs> เลี้ยงทรงเนาะทุกคนเนาะ
เลี้ยงทรงของของคนมันเกิด
มาโนเลี้ยงไอติม
ครับ นี่คน ถือว่าเบิดไปยามันเงินหาใหม่ได้เนาะ นี่ครับ
เพื่อเพื่อ เอฟ ซี นะพี่น้อง
แมนครับพี่น้อง ติดตามไปด้วยครับผมพี่น้องฝากติดตามเด้อ ก็คือเอาเข้ากระสุกดีได้สื่อสื่อยุทธไทยนะแบบแต่เมื่อวานห้องมันก็ เอาไปถ่ายคลิปอยู่บ้านเฮาก็ได้
อ๋อ
ถ่ายคลิปอยู่บ้านก็ได้เนาะพี่น้องแบบไปถ่ายตรงให้ตรงหน้าแบบนี้ทุกคน
ถ่ายธรรมศาสตร์งามดีเนาะทุกคนเนาะ
ถ่ายตรงให้ตรงหน้าก็สุดยอดครับ นี่ทุกคนเนาะถือว่าคลิปนี้ก็แล้วลองกองไม้พี่น้องเลย
แม่นพี่น้องเป็นจังไรเนี่ยพี่น้องกล้องไหม่
คักบอทุกคน
เป็นจังไร
กินไอติมพร้อมเนาะพี่น้องวันนี้ก็ถือว่าเลี้ยงน้องจันทุกคน
แม่น
โอเคพี่น้องฝากติดตามน้องจันเลยนะครับเนาะกล่องไม้ก็ หนาสิไซส์ขึ้นจะน้อยทุกคน
แม่น
โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สบายดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าครับ